สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พบกับแซ่บแซ่บแชนแนลอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มากับผู้เก่าค่ะ มากับไผ
น้องอ๋อยค่ะ
<laughs> น้องอ๋อยคนสวยนะคะ กับเอื้อยจอย มื้อนี้สิพามากินหลายอย่างเลยค่ะ มีปลาหมึกย่าง ไข่ ไข่หยังก็คือ
ไข่เขา
ไข่เขาค่ะ สองไม้ <laughs> แล้วก็หอยแมลงภู่จ้า ผักกับมื้อนี้ก็มีมะระ มะระจีนนะคะ เข้ากันกับอาหารทะเล มีหยังอีก ผักมีหยังอีกค่ะ
มีหอมค่ะ
หอมแขกจ้า
ผักสลัด
ผักสลัดถาดหนึ่งค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ โอ้ย มาเฮา
หิวเนาะ ก็อ่ำเลย
อืม
เลย แซ่บเข้ากัน
แซ่บบ่
แซ่บ
กัดพริกกับ หอมค่ะ
นัวค่ะ
หอมเข้าปาก
ก็คือมะนาวบ้าง มะนาวขมแซ่บ สมุนไพร อุ้ย
หนัง
ปลาหมึกโดน
ไม่ตาย มันบ่ทันตายบ่
มันสด มันสด กินหอยอันนี้ต้องกินแบบนี้แย่ นี่มันค่อยตรงน้ำจิ้มหลายๆ หมูปะเนี่ย แซ่บ ใช่ปะ
ผักกรอบๆเนาะ
ใครมามันเอาสินั่งหลับใคร
ฮะ
ผักกรอบ ฤดูนี้เนาะ ใหญ่มันจม
ก่อน
บ่ไม่ ปื้อขนาดกินอยู่กับตัวหมอ
ขอ
ห้องแงกัก
ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่นอยู่ติ
มัม
ปลาหมึก หมึกย่าง
ปาดไข่นัวยัง กำลังสิเนา ไม่กินนิดนึง
ไข่อันนี้มันก็กินจั่งซี้ล่ะบ่ได้เน่า
บอก
อืม
เอาพี่ไปบ่
อืม
จะลองหรอดิ
บ่ค่อยเผ็ด
ตัวไว้อีก
ม่วนผักใส่
เอาลง เอากระกอบให้
อืม
ไปยังไงล่ะเจ้า
ต้องสีแดงหรือเปล่า
เดี๋ยวเด้อ
กินสิจ้า
ระวังเด้อ อืม ค่อยไปแล้ว ได้
กำลังมันอย่าเพิ่งสอ
เดี๋ยว แซ่บค่ะหวาน อีหลี หวานอีหลี
ตัวท่านผู้ชมจ้ะ
อืม
คมนิดนึง
แซ่บแล้วเนาะ คันแช่น้ำเย็นเนี่ยมันแห้งกรอบมันแห้งหวานละเอียดเอ้ยรู้ป่ะ
เขากับอันนี้ เขากับอาหารทะเล
อืม ถ้าฝานบางๆแช่น้ำแข็งมันจะลดความขม มันเป็นสูตร มื้อหน้าเอามาลิ้นฟ้ามาเผากิน ขมสูสีกัน ผัดเผ็ดอยู่ตัวละ น้ำจิ้ม
เบาๆ ลากผักมากินก่อน
ลากผักลากเนี่ยน้ำใหญ่สดๆอยู่
กินแซ่บนอนหลับตัวนะคะพี่น้องชีวิตคนมีแค่นี้ล่ะ กินบ่แซ่บนอนบ่หลับบ่เป็นท่า แม่นบ่
มา ข้างอยู่ ข้างพ่อ
หอมลืมขึ้นตาแล้ว
หอยแซ่บอ่ะ บ่มีกินข้าวเลย
หอยชดเนาะ
ชดเด้
อืม
มันไม่กิน ดมหอย กินไข่เข้าไปสองหน่วย โอ้ย นอนหลับคักขนาด หอยอันนี้เขาเอาไปค้างบ่แย่
ลืมถามเขา
ถามให้ในเรื่องมื้อนะโอเค
ลืมเด้อ เงียบเว้ย
จะคู่ว่ามันคือหอยขมบ่แหม
มันเป็นหอยทะเลประมาณ อืม น้ำจิ้มย่อยใส่ผง
กินจนผมเปียกเนาะ หวานแซ่บ
อืม
ผู้ใดอยากมาท้าดวลกินกับเราสองคนมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิส่งเอื้อยจอยไปกิน
สู้ตายค่ะ
ไว้ ไว้ปะเจ้า
เรื่องกินเรื่องใหญ่
แซ่บ เอายัง เอาผักเด็ด เอาผัก เอาลากไป
ไปดีละ
เบิด เบิด ลากไป ได้กินข้าวเที่ยงบ่เกาะ
กินแซ่บกินนัวนะคะพี่น้อง ฟังได้เฮา สิไปต่อหรือพอส่ำนี้
ไปพอเท่านี้ เจ้าไหวบ่
ขออภัยค่ะพี่น้อง
เจ้าไหวบ่
จ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับการติดตามรับชม ก็ เอ้ย อันจังใดก็ขอฝากช่องแซ่บแซ่บ Channel ไว้ในเด้อค่ะ เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ